เฮ้ย รถใครอ่ะ เอ้าแล้วนี่ลืมปิดกระจกด้วย ฉันว่านะ รถแพงๆแบบเนี้ยต้องเป็นของหนุ่มในคอนโดนี้แน่เลยอ่ะ เนี่ยกำลังรีบไปเนี่ยสตาร์ทรถแล้วรอแป๊บนึงนะ โอเค อะไรเนี่ยคุณเดินยังไงเนี่ยเนี่ยจะรีบไปไหนฮะ
เฮ้ยคุณตั้งหาเดินมาชนผมเนี่ยผมเดินมาดีๆนะ
นี่คุณไม่ต้องมาเถียงเลยนะ
เอ้า
ดีนะเนี่ยวันนี้ฉันรีบไม่งั้นหรอวันนี้คุณเจอดีแน่ หงุดหงิดเว้ย
เอ้า ไหลวัดเดินมาชนเราเองแท้ๆ เฮ้ยคนสมัยนี้นี่
โอ๊ย เฮ้ย วันอะไรเนี่ยรถติดชะมัดเลยเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวไปหมดเลยเนี่ย โอ๊ย โอ๊ย เฮ้ย รถใครอ่ะ นี่มันรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนี่ว่า เฮ้ย รุ่นนี้แพงมากด้วยนะเนี่ย เอ้าแล้วนี่ลืมปิดกระจกด้วย ฉันว่านะ รถแพงๆแบบเนี้ยต้องเป็นของหนุ่มในคอนโดนี้แน่เลยอะ คิดอะไรออกแล้ว เดี๋ยวแสดงเป็นคนดีดีกว่ายืนเฝ้ารถให้เขาเผื่อว่าเดี๋ยวเขากลับมาเขาจะได้เห็น
อ้าว คุณหนูเร่งรีบนั่นเองอ่ะเอาแล้วนี่รถเสียครับ
นี่ใครชื่อเร่งรีบฮะ ฉันชื่อเปิ้ลอย่า
โอ้ยคุณผมล้อเล่นนิดเดียวเองเอาแล้วนี่ยืนทำอะไรครับเนี่ย
อ๋อ ฉันเฝ้ารถให้แฟนน่ะ
ฮะแฟนคุณเหรอ รถคันนี้เหรอครับ
ใช่ ถึงแม้ว่าตอนนี้จะยังไม่ใช่แฟนอะนะแต่ว่าคุณดูสิเนี่ยรถราคาแพงขนาดเนี้ย เดี๋ยวถ้าเจ้าของรถกลับมานะแล้วเขาเห็นฉันยืนเฝ้ารถให้เขาอะ เขาก็จะต้องขอบคุณฉันแล้วก็ เขาอาจจะประทับใจในตัวฉันแล้วก็ขอฉันเป็นแฟนก็ได้นะ
โอ้โหเฮ้ยคุณนี่สุดยอดเลยนะ
ขอบคุณนะคะที่ชม
อ๋อผมไม่ได้ชมคุณนะครับที่ว่าสุดยอดนี่คือเพอเจ้าได้สุดยอดเลยคุณน่ะโอ้โหคิดได้เนาะเฮ้ยเดี๋ยวนะ แล้วคุณรู้ได้ไงว่าเจ้าของรถคันนี้เป็นผู้ชายฮะ
โอ้ยคุณ ฉันก็ใช้สมองสิคะเนี่ยคุณดูสิดูจากสีรถแล้วก็ ของแต่งรถแล้วเนี่ย ผู้หญิงที่ไหนเขาจะเลือกใช้แบบนี้ฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ
อืม
น้ำหอมกลิ่นชาแนลผู้ชายแบบเนี้ย ฉันฟันธงเลยค่ะว่ามันของผู้ชายแน่นอน แล้วก็อาจจะเป็นผู้ชายที่หล่อมากด้วย ผิดกับคนอย่างคุณนะ <laughs> ไม่มีรถขับมีปัญญาขับได้ก็แค่ มอเตอร์ไซค์เก่าๆ
อ๋อโอเคโอเคเอา คุณยืนรอต่อไปแล้วกันนะผมเป็นกำลังใจให้เลยผมไปก่อนแล้วกัน โอ้โห
เชิญค่ะ
สุดยอดเลยคุณเนี่ย ฮัลโหล นี่คุณลืมปิดกระจกรถอีกแล้วนะ
อุ๊ยจริงเหรอคะ ฉันขอโทษนะคะพอดีฉันรีบอะค่ะ ยังไงรบกวนท่านประธานโอไปปิดให้หน่อยได้ไหมคะ กุญแจอยู่บนโต๊ะนะคะ
ได้จ้า คุณเนี่ยขี้ลืมตลอดเลยนะผมเห็นแล้ว กันนี้นะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ไม่ต้องรีบก็ได้นี่หว่า มีสาวสวยยืนเฝ้ารถให้ทั้งคน สบายสบาย
ร้อนมากเลยอ่ะทำไมยังไม่เห็นมีใครมาเลยอ่ะ นาเยอะหมดแล้วอ่ะ
โอ้โห นี่คุณอยู่อีกเหรอเนี่ย
ใช่จะทำไม
โอ้เฮ้ยคุณนี่มันสุดยอดเลยนะผมนับถือจริง
นี่คุณไม่ต้องมาทำเป็นล้อเลียนฉันเลยนะ ถ้าเกิดว่าฉันมีแฟนรวยขึ้นมาเนี่ยฉันจะเอามาอวด
เฮ้ยคุณ นี่ ผมเนี่ยนะ รู้อยู่แล้วว่าคุณต้องยืนรออยู่อ่ะเอ้าผมซื้อขนมมาฝากกินซะเดี๋ยวหิวตายแล้วก่อน
ไม่ต้องมายุ่งกับฉันเลยนะแกจะไปไหนก็ไปเลยปะ
ได้ขอเวลาแป๊บหนึ่ง
เฮ้ย
โอ้ย
เออ นี่รถคุณเหรอ
ครับ
เอ้า แล้วทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกอะ แล้วคุณขี่มอเตอร์ไซค์ทำไมอะ
เอา ก็ผมไม่อยากขัดศรัทธาคุณไง ก็ผมเห็นว่าคุณอยากได้แฟนรวยๆไม่ใช่หรอ
นี่คุณแกล้งฉันเหรอ
ผมไม่ได้แกล้ง ก็ ผมไม่อยากขัดศรัทธาคุณน่ะ นี่ผมลืมไป ผมอ่ะเสียใจด้วยนะที่ผมมีแฟนแล้วอ่ะ และอีกอย่างหนึ่ง ที่ผมขับมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะ ก็เพราะมันสะดวกดีไงครับผม ไปแล้วนะ
ไอ้บ้าเอ้ย อะไรวะ หลอกให้เฝ้ารถอยู่ได้ทั้งวันเนี่ยแดดก็ร้อนอ่ะโอ๊ยหน้าก็เยิ้มอีบ้า อย่าให้เจอนะ
สนับสนุนโดย นวัตกรรมใหม่หลอดไฟไบโอเอเนจี
เป็นไงบ้างครับละครวันนี้สนุกไหมครับ ถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์ครับ
ถ้าใช่กดแชร์นะคะ
แต่ถ้าจะตามกันแน่ๆ อย่าลืมกด Subscribe นะครับ
บางรักชาแนล